นี่
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมมื้อนี้ได้เนื้อสดๆนะครับ เพิ่งได้ใหม่ๆนะครับ มาจากเคียง นี่แหละครับเคียงกับซอยฟักๆๆๆอยู่นี่นะครับ
ผักก็ใหม่ๆ
ผักก็ใหม่ๆสดๆนะครับเก็บมาจากสวนบางหันนะครับ มาเบิ่งวิธีการการกินนะครับ
<laughs> มีหยังกะเหล่าใส่เขาว่า
ใส่แล้วครับแนวแก้คาวบ่มีบ่
บ่มี
บ่ใส่เลยบ่ครับแนวแก้คาวนี่
บ่ยบ่ข้าว
บ่คาวจักเม็ดเลย
อืม
<laughs> เบิ่งวิธีการกินนะครับ
พันไว้ครับผักนี่พันไว้บ่มีหยัง พันไว้ซื่อๆ <laughs> อ่ะโอ้ยตับ
นี่ตอนสดๆนะครับใหม่ๆนะครับ
อันนี้ตับ ตับพี่น้อง
โอ้ยน้ำลายเหี่ยน้ำลายหวย
อืมอันนี้ตับ ซีมไว้ก่อนเนาะ
แจ่วเพียขมๆอำลำ
เอาได้ปะ
อื
อืมหยังก็ยัดเข้าไป
ม ยัดอย่างเดียว
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
แก้วพี่น้อง แก้วอะไรอืม
มาเด้อครับมื้อนี้เนื้อสดๆนะครับ
อืม ตามเลย ยัดเข้าไปอีกว่านี้เนื้อ อืมตึมตึมอืม ยังก็คุยเข้าไปเฮา
บ่ต้องหยังมากมายนะ
อืมบ่ต้องว่าหลาย
บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ยัดอย่างเดียว โอ้
หวาน
เป็นไงครับหวาน หวานอุ้ยรวย เอาเบิ่งล่ะครับอ่าเชฟเชฟเชฟว่าจั่งใดครับเชฟ
ยำบ่ได้เขียวบ่มี
บ่มีแข้วเอ้าคือบ่ใส่แข้วปลอม
อืม
ดีเดียดีเดียเอา
เตะเข้าโกเลยบ่
อืม
โอ้เนื้อสดๆนะครับมาเด้อครับพี่น้องมากินนำกันพุ่นนะ บักหลายหนึ่งนะครับ เบิดหมู่บ้านยังสิเบิดบ่เบิดนะ
อันนี้พูดหาร้อยเด้
คนห้าร้อย
อันนี้พูดห้าร้อย
มาพูดใหญ่แท้
พูดห้าร้อยครับคันร้องเพลงนี่พันหนึ่ง <laughs> กับพี่จ้าบ่ต้องหยังมากมายยัดอย่างเดียวนะ
ตัวใดว่ามันเป็นเสียบอยู่ว่าพี่เจ้าวะ เราอยากลาบจังสีซอยลาบให้เราก็ซอยลาบอยู่นี่กัน
โอ้กัดหอมนะ
อยู่ทางใด จังสีไปไว้ไส
กัดเป็นต้น
แซ่บ แจ๋ว เสียอย่างเดียวบ่มีบักพริกหน่วยเนาะ <laughs>
บ่มีบักพริกหน่วยกัด
อืม สายเผ็ดก็
อืมซอยเขาซอยเขาเอา ฝ่าซอยครับฝ่าซอย
หวานดีขนาดพี่น้องตับ
คนมักซอยนี่
สดๆเนาะหวานดีขนาด
อันนี้อย่างนี้ครับ
ไหน
นี่นี่นี่ครับถืออยู่นี่
อัน สามสิบกีบปลาขี้ริ้ว ปลาขี้ริ้วมันครับ
ที่มันจะดังกึดกึดกึดน่ะบ่
อืมกึดกึดคือกันนั่นล่ะกึดกึด
ยังใครเนี่ยยังหนำอะไรเนี่ย
ตัวนี้อ่อนจะจับตัวนี้ซอยลงมาครับ
บ่ต้องหยังมากมายนะครับ
มากินแล้ว
ยัดอย่างเดียว
กินแล้วก็ไป
กินแล้วก็ไปนะครับ กินแล้วก็ไป กินแล้วก็ไปนะครับ มื้อนี้ลูกชายหล่า
ครับ
ลาภปากนะครับ
โทรหาเพื่อนก็แล้วมันให้ได้อยู่เปิดหาหกโมงแรงอยู่ก็
<laughs> ลูกชายหล่าลาภปากนะครับ เอ้ย
บอกเลยว่า อ่าสามโมงครึ่งสี่ก่อนสี่โมงแรงเขาไปเอาครับครับไว้เสมอว่ะ
เอาจัดจัด ยัดยัด
แจ่วมันยัง สั่งทอดบาท
อืม
อยากตัวใดซอยกินตัวเด้อไอ้ตัว
แจ๋วแจ๋ว แจ๋ว
สั่งไปทำหน่อยได้หรอ
มาเด้อครับพี่น้อง
อยากอืม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
อยากตัวใดซอยกินโดดเด้อครับนี่พี่จ้าผมเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวไปซอยก่อนครับ คนมักซอยก็สิไปซอยนะ